เรื่องราวของกองหน้าคนใหม่ที่เป็นยอดปรารถนาของเอริก เทนฮากและแฟนผีเนี่ยก็ยังต้องรอคอยกันต่อไปเมื่อเป้าหมายที่ชัดเจนณตอนนี้อย่างราสมุส ฮอยลุนเนี่ยยังไม่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเมื่อต้นสังกัดอตาลันต้าเนี่ยต้องการแค่ตัวเงินนะครับแม้ว่าจะมีข่าวจากหลายๆสำนักเรื่องราวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพยายามหยิบยื่นนักเตะพ่วงเข้าไปอยู่ในข้อเสนอแต่อตาลันต้าก็ไม่สนใจของเงินเพียวๆและตัวเลขมันก็ดูจะแพงเกินไปมันก็เลยเกิดคำถามว่าในที่สุดแล้วเนี่ยหากปีศาจแดงไม่สามารถสู้ค่าตัวฮอยลุนได้จะเอายังไงกันต่อไปในเมื่อช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมามันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่จะดูดีเมื่อมีกองหน้าอาชีพอยู่ในสนามไม่ใช่ว่าเอาผู้เล่นปีกหรือมิดฟิลด์เนี่ยดันขึ้นไปเล่นเมื่อมองตามพื้นฐานความจริงมันก็จะได้ดังนี้ครับถ้าไม่ได้กองหน้าใหม่และสู้ราคาฮอยลุนไม่ไหวก็ต้องเลือกใช้สิ่งที่มีอยู่นั่นคืออองโตนี่ มาร์กซิยาลซึ่งมาถึงฤดูกาลแข่งขันจริงๆเนี่ยหมากก็น่าจะลงเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็จะต้องย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆนั่นคือการดันมาคัส แรชฟอร์ดไปเล่นเป็นกองหน้านี่คือแนวทางแก้ไขเบื้องต้นตามสิ่งที่มีอยู่หากไม่เป็นเช่นนั้นจะทำอย่างไรก็ง่ายๆโจฮิวจิลคนที่ยิงประตูตอกฝาโลงใส่ลีดเต็ดก็เป็นดาวรุ่งที่มีโอกาสจะถูกดันขึ้นมาในกรณีที่ทีมไม่สามารถหากองหน้าคนใหม่ได้นี่คือง่ายๆใช้ นักเตะเท่าที่มีอยู่นอกจากนี้เรื่องราวของเมสันกรีนวูดนะครับก็กำลังได้รับการตรวจสอบหลายๆอย่างเกี่ยวกับคดีแม้ว่าเขาจะพ้นผิดไปเรียบร้อยแล้วผมว่ากรีนวูดเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นหนึ่งเลยแล้วก็การล้างสนามไปนานๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ลำบากมากมายก็ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของยูไนเต็ดแล้วว่าคุณจะเอายังไงแต่ในเมื่อคุณไม่สามารถหากองหน้าคนใหม่ได้ผมว่าการเรียกกรีนวูดกลับมาใช้งานเนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกที่เอริก เทนฮากเนี่ยอยากจะได้นะนี่ก็คือหลักๆสำหรับการแก้ไขปัญหากองหน้าในสถานการณ์ที่ไม่สามารถซื้อราสมุส ฮอยลุนได้นอกจากนี้มันยังมีแนวทางในการยืมตัวชูอัลเฟลิกเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงเยอะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็ถูกเชลซียืมตัวแล้วก็พอหมดสัญญาก็ต้องกลับสู่ต้นสังกัดแอตเลติโกมาดริดซึ่งดูเหมือนตราหมีเนี่ยจะไม่ใช่ที่ที่เฟลิกต้องการจะอยู่อีกต่อไปก็จะเป็นสัญญายืมตัวเอาไว้ก่อนจะพ่วงออปชั่นซื้อขาดหรือไม่ก็อยู่ที่การเจรจากันก็เฟลิกค่าตัวไม่ต้องเสียแต่ค่าเหนื่อยก็ เอาเรื่องเหมือนกันแมนเต็ดเพิ่งโดนยูฟ่าปรับมา 300,000 ยูโรเกี่ยวกับเรื่อง Financial Fair Play ซึ่งมันไม่ถูกไปตามกฎนะครับ ก็สะท้อนเห็นปัญหาด้านการเงินของยูไนเต็ดนอกจากนี้ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีประเด็น เพราะว่าเอเย่นของเมดี้ทาเรมี่กองหน้าทีมชาติอิหร่านของ FC ปอร์โตเนี่ย เอเย่นของเขาเนี่ยไปเช็คอินแถวโอลด์แทฟฟอร์ดก็เหมือนว่าเรียกร้องความสนใจ ซึ่งชื่อของทาเรมี่เนี่ยก็ถูกพูดถึงเหมือนกันกองหน้าที่อายุ 30 ปีแล้วสูง 185 เซนติเมตรรูปร่างก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ ก็เป็นทางเลือกกับ low cost ในกรณีที่ไปไม่ถึงแล้วก็ไม่สามารถปิดดีลของฮอยลุนได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเทนฮากจะได้กองหน้าแบบไหนครับ เพราะว่านี่คือตำแหน่งที่สำคัญและจำเป็นมากสุดในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ของปีศาจแดงครับ